เรื่องคดีเห็นว่าจับแอดมินเพจได้ เป็นยังไงบ้าง
ให้ฉันเล่าก่อน ได้ค่ะ
เอาแบบฟังแบบรู้เรื่อง
อ่าอ่า
<laughs> ค่ะ เรื่องมันก็คือจริงๆเราทราบเรื่องมาจากทางพี่ๆทางนาดาวนะคะ เหมือนมีคนมาบอกว่าเห็นว่ามีคนแอบถ่ายฝนกับแพรวา ซึ่งก็เรื่องมาประมาณสักสองเดือนที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ดำเนินการแจ้งความ แล้วก็ล่าสุดที่ออกมาอัปเดตเพราะว่าสามารถจับแอดมินคนที่เอาคลิปมาขายได้แล้วค่ะ อืม
ตอนที่รู้ว่าโดนแอบถ่ายอะค่ะรู้ไหมคะว่ามันคือเหตุเกิดณตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อคลิปของหนูนะคะ ส่วนตัวหนูหนู จำได้ว่าเหมือนเราไปทำงานอะไรที่ไหนค่ะ แต่ว่า เรื่องแบบ ระยะเวลาเนี้ยเราจำไม่ได้เราก็เลยต้องเหมือนกลับไป recheck ว่างานเนี้ยเราทำแบบเมื่อไหร่แบบเดือนไหนปีไหน ซึ่งก็เป็นประมาณแบบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็ประมาณ
ห้าหกปีที่แล้ว
ห้าหกปีแล้วค่ะ ก็คือหน้าค่อนข้างเปลี่ยนแล้วเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังจำได้อยู่ว่าเฮ้ยนั่นคือเราแล้วก็เออก็ เราก็ใช้ได้อยู่ตอนนั้น
เราไม่รู้เรื่องเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนจน
ว่าโดน
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนตอนที่เห็นคลิปตกใจไหมคะ
โอ้ตัวเย็นไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ารู้เหมือนรู้พร้อมกันแล้วดูแล้วก็
อืม
ตอนแรกอะคือนึกว่าแบบเขาคงแบบถ่ายเล่นแหละคงไม่ใช่คลิปจริงแต่พอดูแล้วก็ อืมก็ มันไม่ควรจะเป็นแบบไม่ควรจะเห็นอะเนาะ
คือตอนที่ทราบข่าวเหมือนพี่ผู้จัดการโทรมาบอกว่าเออเนี่ยมีคลิปหลุดนะ แล้วก็ตกใจบอกว่าหนูไม่เคยถ่ายคลิปที่ไหนนะคะ ไม่มีคลิปหลุดนะคะ
ใช่
ไม่ใช่หนูหรอกตัดต่อชัวร์พอส่งมาก็อ๋อเป็นคลิปแอบถ่ายซึ่งแบบ
อืม ใช่
ก็เลยพยายามให้พี่ๆทีมงานช่วยกันดูว่ารูปเนี้ยสถานที่เนี้ยมันเป็นที่ไหน เพราะว่าจริงๆมันค่อนข้างยาก เนื่องจากคำบอกใบ้มันน้อยมาก สถานที่ที่ถ่ายคือมันเป็นห้องน้ำหญิงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เราเราจะจำไม่ได้ขนาดนั้นว่าห้องน้ำเนี้ยเป็นห้องน้ำของที่ไหน แต่ประจวบกับว่าชุดที่ใส่ค่ะ ไม่ใช่ชุดของฝนจำได้ว่าเป็นเสื้อกอง น่าจะเป็นชุดวัน fitting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามไปดูว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมี character ไหนตัวละครไหนที่ใส่เสื้อผ้าประมาณนี้บ้าง ก็ตอนนี้ทีมงานก็ยังช่วยกันรื้อดูอยู่ว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไร คือเรามีเรื่องที่ scope ไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่อยากฟันธงว่าเป็นของกองไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่แต่ละกองเขาก็พยายาม recheck ให้ว่าว่าณวันนั้นเนี่ยสไตลิสต์เป็นใครตากล้องทีมไฟเป็นทีมไหนอะไรเงี้ย เพราะว่า ถ้าเรารู้ว่าเป็นทีมไหนอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรคะ ทีมงานหนึ่งทีม ไม่ว่าจะเป็นทีมไฟ ทีมเสื้อผ้า หรือทีม location ไม่ได้ทำงานที่ละครหรือซีรีส์เรื่องเดียว คือ หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา เขาอาจจะทำมาเป็นร้อยเรื่องแล้ว แล้วไม่รู้ว่ามีนักแสดงอีกกี่ร้อยคนที่จะต้องโดนแบบนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเลย เพราะว่าเราไว้ใจอยู่แล้วเวลาไปทำงานกองถ่ายค่ะ
อืม
อืม
แสดงว่าทั้งสองคลิปไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกัน เป็นเป็นเหตุการณ์เดียวกัน
อืม
ใช่ค่ะคนละเหตุการณ์คนละที่กันแต่ว่าเอามาส่ง
คือที่ออกมาคู่กันเพราะว่าคนขายเนี่ยค่ะ ขายเป็นแพ็คเลย เป็นคลิปฝนบวกแพรวา
ผลภาวาราคาเท่านี้
เราก็เลย ใช่ เราก็เลยคิดว่า
ใช่
เอ๊ะ หรือมีแนวโน้มไหมว่าเป็นคนถ่ายทีมเดียวกัน เขาก็เลยแบบรวบคลิปมาอะไร
เราโกรธไหมคะกับที่ สองแล้วเรา คนทำ
อ๋อ ค่ะ โกรธมากค่ะ <laughs> แต่ว่าถ้าจับคนทำแบบคนที่ถ่ายได้เลยก็จะดีมากตอนนี้เราได้แค่แบบ ตัวแอดมินเฉยๆค่ะ
เราได้คุยกับแอดมินไหม
ได้ถามไหมว่าเขามีแบบอะไรบ้าง
เป็นพี่ตำรวจคุยค่ะ เราไม่ได้จะเจอตัวเขาเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพี่ตำรวจก็เล่าให้ฟังว่าเออจับได้เนี่ยมีคอมพิวเตอร์เมมเต็มทั้งสองเครื่องเป็นพันๆคลิปเลยค่ะ มีที่เป็น คลิปของเยาวชนด้วยที่อายุน้อย น้อยกว่า สิบแปด ซึ่งก็จะโดนคดีหนักขึ้น ค่ะ
เราพอจะทราบไหมว่ามีแบบดาราที่
รู้แล้ว
มีคลิปด้วย
ตำรวจไปแจ้ง
คือด้วยความที่ฝนรู้สึกว่าคลิปมันคงเยอะมาก <laughs> ที่ตำรวจเขาคงยังไล่ดูไม่ครบอะค่ะ เพราะว่าโอ้โห memory card สองเครื่องนี่ไม่รู้ว่ากี่พันคลิปเลยอะแต่เขาก็พยายามจะดูอยู่ค่ะ ถ้าเกิดเขาทราบเรื่องเพิ่มก็คงจะแจ้งมา
ทีนี้แนวโน้ม
อันนี้ตำรวจได้แจ้งไหมครับว่าเขาทำการขายมานานแล้วหรือว่าเริ่มขาย
รีบเลยเหรอคะ
ไม่ถึงว่าคลิปเราอะครับ
อ๋อ คลิปเราที่ตำรวจไม่ได้ระบุว่าแบบเริ่มถ่ายคลิปมานานแค่ไหนแล้ว แต่รู้แค่ว่าคนที่เป็นแอดมินเนี่ยค่ะ คือทำสิ่งเนี้ยเป็นอาชีพ ยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยด้วยค่ะ
ทีนี้แนวโน้มที่คุยกับตำรวจที่จะ หาคือ กับได้ข่าวมา
ค่ะ
มีแนวโน้มสามารถจะทำได้ไหม
ขยายผล
ก็คือก็ต้องถามจากคนขายว่าเขาได้คลิปมายังไง ซึ่งล่าสุดคือเขาก็อ้างว่าซื้อมาอีกทีหนึ่งค่ะ มันก็ต้องย้อนไทม์ไลน์ไปนานมาก ซึ่งก็ ยากยากเหมือนกัน
ที่จะ ที่
ใช่
เพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่คนเดียวก็ได้ อาจจะแบบทั้งทีมก็ได้ หรือว่า เอ้ย อยู่คนละบริษัทกันแต่ว่ารู้จักกันทำเป็นขบวนการอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งโอ้โห เรานักแสดงทุกวันนี้ทำงานกันปีปีหนึ่งไม่รู้กี่กอง ทั้งวัน fitting วันถ่ายจริง
ใช่
แล้วเราก็ค่อนข้างไว้ใจทีมงานเนอะว่าแบบ
ใช่ใช่
โอเคเออเขาจัดทุกอย่างเป็นสัดเป็นส่วนไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่แสดงเขาก็แยกไว้ให้ ซึ่งมันก็เลยเหมือนเป็น ช่องโหว่นิดนึงของฝน เพราะว่าอย่างเราแบบพยายามดูคลิปอะไรเงี้ยเพื่อจะหาข้อมูลแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกห้องมันปิดไว้หมดเลย เปิดห้องเราห้องเดียว แล้วเวลาไปทำงานนะคะทีมงานก็มักจะบอกว่า โอเคห้องน้ำนักแสดงนะให้เข้าห้องนี้ เราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยเขาแบบดูแลเรา เราจะได้แบบโอเคไม่ต้องต่อคิวแล้วว่าเวลาไปทำงานทุกคนจะได้ไม่ต้องรออะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเป็นช่องโหว่ว่าเขาก็จะรู้ว่านักแสดงเนี่ยจะมาเข้าห้องนี้ เขาก็สามารถรออยู่ห้องข้างๆได้เลย
อ่ะแล้วดำเนินคดีสามารถสามารถดำเนินคดี อย่างไรได้บ้าง
อย่างไรได้บ้างค่ะ ที่โพสต์ไปเขาจะมีข้อมูลใช่ค่ะอันนี้คือที่เขาแจ้งมา
ของตัวแอดมินเพจใช่ไหมคะ
ตอนนี้แอดมินโดนโทษอะไรไปแล้วบ้าง อะไร แ
แอดมินเพจ
ต้องรอขึ้นศาลค่ะ แต่ว่าเอ่อกฎหมายมันระบุเอาไว้ว่ามันจะมีโท ประมาณนี้อยู่ใน scope เท่านี้ซึ่งเราได้โพสต์ไว้ใน Instagram ซึ่งอันนั้นเป็นข้อมูลที่คุณตำรวจให้มา
หลังจากนั้น ระแวงไหมเราแบบไปทำงานที่ไหนของเรา
ความระแวงเรา เข้าตัวความระวังตัวเข้าห้องน้ำตอนไหน
บ้าง
ก็ ระแวงค่ะระแวงมากทุกวันนี้เหมือนเวลาเข้าห้องน้ำคือพอเราเห็นทั้งคลิปตัวเองแล้วก็คลิปฝนด้วยเราก็เหมือนแบบต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นเราต้องแบบเราจะไปที่ไหนเราก็ต้องแบบ แบบก้มดูนู่นนี่นั่นว่าแบบลืมหรือเปล่าหรือว่าเราจะเลือกเปลี่ยนในที่ที่เราแบบค่อนข้างมั่นใจหรือว่าอย่างห้องน้ำอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เข้าไปหนูก็จะต้องมองแล้ว มันทำให้เหมือนแบบวิตกกังวลด้วยอะค่ะ
มันทำให้การใช้ชีวิตลำบากมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะ
เราหลอน
หลอนหลอนมากเวลาแบบมันเหมือนแบบไม่อยากเข้าห้องน้ำข้างนอกเลยหรือว่าไม่อยากไปฉี่ข้างนอกเลยเราจะแบบ ต้องพร้อมจากบ้านเลยถ้าเราปวดฉี่มากๆเราต้องแบบอยากกลับมาเข้าห้องน้ำที่บ้านเพราะเรารู้สึกว่ามันแบบปลอดภัยกว่า
อืม
แล้วถ้าในกองอะแบบว่ามือดีอยู่ข้างๆเบลตัวเองแบบว่าไม่กลัว
โหจริงๆหนูเป็นคน safety สูงอยู่แล้วหมายถึงว่าเวลาไปทำงานอย่างเช่นเรื่องการแต่งตัวเราก็รู้แล้วว่าเราต้อง safe ตรงไหนบ้างเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนชุดเราต้องใส่ชุดหลายแบบก็คือให้มัน safe ที่สุดแต่ว่า คือเราก็เช็คแล้วนะคะว่าโอเค สำรวจดูความเป็นไปว่าโอเคดูปลอดภัยดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรปลอดภัยที่สุดค่ะอนาคตไปทำงานอ่ะเราก็ยังจะไม่รู้อยู่ดีว่าคนที่ใช้ห้องน้ำอยู่ข้างๆเราอ่ะเขาจะเขาจะเป็นยังไง เพื่อนบางคนนักแสดงถึงขั้นโดนปีนห้องน้ำดูก็มีนะคะนี่ไม่แอบถ่ายนะคือปีนมาดูเลย
อืม
ก็เจอกันมาแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นคงต้องแบบไปไหนก็อาจจะพาพี่ทีมงานไปด้วยหรือว่า
ใช่
พาแบบพี่ผู้จัดการไปช่วยคุมด้วยก็คือน่าจะทำได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วค่ะอืม
เห็นที่เราตัดสินใจออกมาพูดเพราะอะไรเพราะว่าบางคนพอรู้ข่าวแล้วก็อาจจะอยากจะโทรหาดูหรือแบบมาพูดหาอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยาก
ค่ะ คือตอนที่ฝนกับแพรวาทราบข่าวเนี่ยเรารู้ว่าแบบมีคลิปแล้วเราได้ดูอะคือพูดตรงๆว่าเหมือน เหมือนนอยไปเลยไม่กล้าออกไปไหนอยู่หลายวันเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราออกไปแล้วคนที่เราเดินสวนเนี่ยเขาดูคลิปเรามาหรือเปล่าเขาจ้องเขาสังเกตเรามันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆจนแบบเริ่มตั้งสติได้ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ สิ่งที่เราทำคือพฤติกรรมของมนุษย์ที่ที่ใช้เป็นปกติคนที่ผิดเนี่ยคือคนที่มาแอบถ่ายคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ปกติมากๆเลยจริงๆถ้าแบบว่าเพื่อนคนรู้จักคนใกล้ตัวหรือครอบครัวรู้ว่าคนใกล้ชิดมีพฤติกรรมแบบนี้ควรจะส่งไปพบแพทย์
อืม
ค่ะเพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ต้องรักษาจริงๆน่าเป็นห่วงมากๆห่วงตัวคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้เองห่วงคนรอบข้างเขาด้วยเพราะว่า มันมันไม่ใช่เรื่องปกติอะค่ะอืม
หลายๆคนก็ชื่นชมว่ามันเป็นที่ออก
อืม
จะเป็นแบบเรื่องทั่วๆไป
ค่ะคือส่วนตัวเราคิดว่า ถ้ามันมีคลิปเราสองคนที่เหมือนแบบระมัดระวังขนาดนี้เราไม่แน่ใจว่า
อืม
เพื่อนๆในวงการคนอื่นเขาจะรู้ถึงใครเลยหรือเปล่าว่าแบบ
อืม
เราอาจจะไม่ระวังตัวอะไรเงี้ยแล้วมันอาจจะมีคลิปอีกหรือเปล่าเราเลยเหมือนแบบก็ ไหนๆมันก็มีคนเห็นแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราก็จะมาเป็นแบบ ตัวแทนแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้แบบทุกคนให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้น
ทางทางเจ้าหน้าที่ควบคุมไม่ให้เผยแพร่อะไรแบบนี้
ค่ะ ไม่ขนาดนั้นเนอะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
คือในหนึ่งคลิปมันสามารถ save ไปได้ไม่รู้กี่หมื่นคนนะคะตำรวจก็คงยังยังตามไม่ทันขนาดนั้นซึ่งจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดออกมาพูดแล้วก็จะมีคนพยายามแชร์ต่อพยายาม
อืม ใช่ค่ะก็จะไป search ดู
พยายามส่งต่ออืมพยายามไปหาดูซึ่งก็แบบว่าขอความเห็นใจกันนิดนึงนะคะอืม
อืม ค่ะ พวกนี้ขอวาร์ปใน Facebook เนี่ยค่ะขอความเห็นใจกันนิดนึงเพราะว่าหนูตามอ่านคอมเมนต์แล้วก็
ค่ะ
มีความผิดด้วย
เห็นแบบ ใช่มีคนมาขอแบบไหนไม่ผมไม่เชื่อขอวาร์ปหน่อยเรารู้สึกว่า
อืม
โอเคคุณอาจจะไม่เชื่อแต่ว่ามันคือเรื่องจริงนะคะไม่ต้องแบบมาขอวาร์ปดูเพราะมันไม่ใช่เรื่องตลกที่จะเอามาแบบส่งคลิปนักแสดงไปดูกันเล่นนะ
อย่างแพรวาแพรวาประสาทเสียไหมกับการที่ไปอ่านคอมเมนต์ข้างล่างที่เขาก็คือหาให้เจอ
ก็ค่อน หนูก็ค่อนข้างคือหนูรู้สึกว่าโอเคคนที่มาขอวาร์ปก็เรื่องหนึ่งแต่ว่าคนถ่าย หนูอยากเจอมากๆที่สุดเพราะรู้สึกว่าหนูอยากรู้ว่าทำไมหรอทำไมทำแบบนี้ทำไมหรอเพื่ออะไรหรออยากดูทำไมหรอที่บ้านแบบทำไมอ่ะทำไมถึงต้องมาทำที่ทำงานหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอโทษค่ะ โมโหอ่ะไม่ชอบ
ฝากบอกถึงคนถ่ายไม่ใช่ฝากบอกถึงเรา
ใช่หมายถึงคนถ่ายรู้สึกว่า
ค่ะ
เออ
แบบ เขาแบบทำไมมันไม่มีมันมีอาชีพอื่นที่ได้ทำแล้วได้เงินที่มันสุจริตมากกว่านี้ทำไมถึงแบบไม่ทำหรอ
ค่ะแล้วก็จริงๆพวกเรามีรูปสวยๆเยอะแยะใน Instagram นะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากไปดูได้บันเทิงใจกว่าเยอะเลยอะค่ะ
จริง
ไม่ต้องมาแอบถ่ายนะคะ
ณตอนนี้คือเราก็ยังไม่รู้ว่าคลิปมัน เผยแพร่ไปวงกว้างขนาด
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่ทราบค่ะแต่ก็จะมีมีบ้างที่แบบมีเพื่อนมาบอกหรือว่ารุ่นพี่มาบอกว่าเฮ้ยที่ทำงานแบบดูคลิป
ยากมาก อืม
น้องอยู่นะ เราก็แบบอ่ะเอาละโอเค ใช่แล้วก็เราก็รับรู้ว่าโอเคมันต้องมีคน
ค่ะ
search ดูอยู่แล้วหลังจากที่เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจริงๆที่ออกมาพูดรู้สึกว่าเราก็เคยอยู่ในจุดที่ตอนรู้ข่าวใหม่ๆแล้วมันเครียดแล้วมันดาวน์มากซึ่งหลายๆคนอะไม่สามารถผ่านจุดนั้นมาได้น้องบางคนแบบยังอยู่วัยเรียนอยู่แล้วโดนแอบถ่ายคือบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายก็มีนะคะเพราะรับไม่ได้กับการที่เฮ้ยเขาต้องไปโรงเรียนแล้วเขารู้ว่าทุกคนอะ
อืม อืม ใช่
แบบ
ดูคลิปเขาเออ
เมาส์เขาอยู่นะหรือเคยดูคลิปเขาหรือกังวลว่าคนที่เจอเนี่ยจะเคยเห็นคลิปเขาหรือเปล่ามันใช้ชีวิตยากมากๆคือพวกเราสองคนก็ยังโชคดีที่แบบเออค่อนข้างโตมีวุฒิภาวะในการแบบปรับตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออหยุดเถอะพฤติกรรมแบบนี้ค่ะมัน
อืม
มันไม่มีอะไรดีกับใครเลยอืม
ค่ะ
เข้า
คุณพ่อคุณแม่เขาก็ ช็อกมากๆค่ะคือตอนที่เรารู้ข่าวอะไรเงี้ยเรารู้ว่ามีคลิปหลุดมาเงี้ยเรายังไม่ได้บอกเขาเพราะเรากลัวว่าเขาจะแบบ คือด้วยความที่ว่าเราเป็นลูกสาวถ้าเขารู้ว่าเฮ้ยลูกเรามีแบบคลิปแบบนี้อยู่เขาจะยิ่งแบบไม่ดีต่อสุขภาพเขาด้วยเราก็เลยเลือกที่จะไม่บอก
อืม
แล้ววันที่เราจับแอดมินเพจได้ที่เรารู้สึกว่าโอเคเราต้อง เราสองคนต้องมาทำข่าวแล้ว
อืม
เราก็เลยบอกเขาว่า เออแบบม้ามีอันนี้นะแล้วก็บอกเขาแล้วก็แบบอยู่ข้างเขา
ทำไมถึงการ
ว่ามันไม่ไม่เชิงแต่มันจะเป็นแบบเหมือนมันข้ามจุดร้องไห้มาแล้วมันเป็นเหมือนพารานอยมากกว่า เป็นแบบ เหมือนระแวงระแวงไปหมดทุกอย่าง
ระแวง ค่ะ
อืม
ส่วนของฝนก็เนี่ยวันสองวันแรกคือแบบแทบไม่กินไม่นอนเลยคือมันมันคิดอยู่ในหัวคือหนึ่งหาทางออกว่าโอเคหลังจากนี้ทำยังไงสองคือพยายามจะสืบหาว่าไอเหตุการณ์เนี้ยมันคือที่ไหนเมื่อไหร่มันก็เลยแบบ
ใช่
มันเป็นเรื่องที่แบบวนอยู่ในหัวอยู่ช่วงวันแรกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็โอเคทำตาม
อืม
step ต้องไปแจ้งความต้องให้ข้อมูลเพื่อให้มันมีการสืบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็ รอทุกอย่างตาม step
ใช้เวลานานแค่ไหนตั้งแต่แจ้งความจนถึงตำรวจสามารถจับแอดมินเพจได้
หลายเดือนแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่ประมาณสอง
อืม
สองเดือนค่ะ
หลังจากนี้ทั้งสองคนก็พร้อมเริ่มกระบวนการกฎหมายต่อไปเต็ม
ใช่ ก็อยากฝากทุกคน ค่ะ สืบหาคนที่ทำเพราะว่าพวกหนูแบบ เหมือนเราก็มีข้อมูลมาถึงเท่านี้
ค่ะ
ใช่
ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพราะว่านักแสดงหลายๆคนก็ ดี เอ็ม มาหา
ใช
นี่คลิป่ฉันไหมวะอะไรอย่างเงี้ยฉันโดนหรือเปล่าบอกฉันไม่รู้แต่ก็ทุกคนก็สุ่มเสี่ยงมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วไม่ใช่แค่นักแสดงแบบเพื่อนนักแสดงผู้หญิงที่โทรหาเพื่อน
อืม เพื่อนผู้ชาย
เพื่อนผู้ชายโทรมาก่อนเพื่อน
มันก็กลัว
นี่แหละ
เพื่อนผู้ชายแบบโทรมาว่าแบบเฮ้ยที่ไหนตรงไหนหรอเฮ้ยแบบ เรารู้หรือเปล่ามีคลิปใครอีกหรือเปล่ามีมีแบบมีเราไหมเพื่อนผู้ชายก็ยังแบบวิตกกังวลเหมือนเราเลย
ค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากทุกคน
อืมก็เป็นหูเป็นตากันนะคะใครแบบรู้อะไรหรือเห็นว่าใครไปใช้ที่ไหนก็ ดี เอ็ม มาหลังไมค์ก็ได้
ที่เรามั่นใจว่าศาลจะสามารถ
หวังว่าค่ะ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องโทษตอนนี้สองคนยังไม่เห็นอะไรเลย
<laughs> หวังว่า
หรือว่าปรับข้อหาอะไร ของน้องเดียว
คือไม่ใช่หน้าที่เราในการการเลือกค่ะเป็นอำนาจศาลพวกหนูก็คงถึงอยากก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่เกินหน้าที่เราไปแล้วค่ะอืม
แต่ว่า
โอเคครับ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ